วันนี้จะมารีวิวข้อสอบในปี สองห้าหกหก ที่ออกในเรื่องของคัมภีร์กระษัย ซึ่งกล่าวถึงโรคที่ทำให้ร่างกายเกิดความสึกหรอ มาฟังคำถามแรกกันเลยนะคะ ถามว่าอาการทำให้ปวด สะดุ้งทั้งตัว แล้วขึ้นเสียดชายโครงสองข้าง ให้ร้องดังจะขาดใจ เป็นอาการของโรคใด คำตอบก็คือกระษัยเสียด และถามต่อว่าโรคนี้เป็นเพื่อสิ่งใด คำตอบคือเกิดเพื่อลมตะคริวขึ้นมาแต่แม่เท้า ขึ้นตามลำเส้นตะคริวข้อต่อมาถามว่าให้บอกขั้นตอนในการรักษาโรคนี้ คำตอบคือการรักษาโรคกระษัยเสียดมีสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือให้นวดเสียก่อนให้คลาย จากนั้นขั้นตอนที่สองจึงแต่งยาให้กิน มาดูคำถามต่อไปค่ะ ให้บอกตัวยาที่ใช้ในการรักษากระษัยทั้งหมดมาห้าชื่อ พร้อมกับวิธีปรุงและวิธีใช้ สำหรับคำตอบข้อนี้ยารักษากระษัยทั้งหมดเป็นยาท้ายคัมภีร์กระษัย พอดีเรามีแก๊กท่องจำตำรับยานี้ว่าสองแหมและสองหมอ สองใบก็ดันกับกา คำว่าสองแหมย่อมาจากแสมสารกับแสมทะเล ส่วนสองหมอก็ย่อมาจากสมอไทยกับสมอดีงู จากนั้นสองใบก็ดันกับกาหมายถึงใบมะดันกับใบมะกาค่ะ สำหรับวิธีทำคือนำตัวยาทั้งหมดต้มรวมกัน ส่วนวิธีใช้คือรับประทานวันละสามครั้ง ครั้งละ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็น เพิ่มลดได้ตามธาตุหนักเบาค่ะ ต่อไปมาย้อนดูข้อสอบปีก่อนๆกันนะคะ ในปี สองห้าหกสาม ออกสอบเรื่องกระษัยกล่อนเถา ซึ่งลักษณะของอาการค่อนข้างเยอะ ขอยกตัวอย่างสั้นๆให้ฟังคือ กระษัยกล่อนเถาเกิดเพื่อลมสันทคาตและปัตตคาต แล่นเข้าในลำไส้ให้เส้นพอง แข็ง ขวางอยู่หัวเหน่า บรรจบเกลียวข้าง หญิงขึ้นซ้ายชายขึ้นขวา ถ้าอาเจียนออกแล้วค่อยหายปวด ทีนี้มาดูในปี สองห้าหกสอง ออกสอบเรื่องกระษัยเสียด และยาประสาทเจตพังคี ซึ่งเป็นยาเฉพาะโรคในบทที่สิบ ตามตำราเวชกรรมไทยเล่มสองนะคะ ข้อสี่ ประเภทยาสำหรับโรคกระษัยหรือความเสื่อมโทรมของร่างกาย เข้าใจว่าโจทย์ข้อนี้คงระบุให้ตอบยาเฉพาะโรค ซึ่งในข้อสี่มีตำรับยาที่มีสรรพคุณแก้กระษัยจุกเสียดอยู่สองตำรับ คือยาประสาทเจตพังคี ซึ่งมีตัวยาสิบหกสิ่ง หนักรวมกัน สามสิบสี่ ส่วน บวกกับอีกหนึ่งสิ่งคือเจตพังคี หนักเท่ายาทั้งหลาย คือ สามสิบสี่ ส่วน ซึ่งก็คือความหมายของคำว่าประสาทนั่นเองนะคะสำหรับอีกตำรับหนึ่งที่แก้กระษัยจุกเสียดคือตำรับยานวหอย มีตัวยา สิบเจ็ด สิ่งเช่นกัน แต่เหมือนกับยาประสาทเจตพังคีอยู่สิ่งเดียวคือพริกไทยล่อน ซึ่งน้ำหนักก็ต่างกันอีก มาต่อกันในปี สองห้าหกหนึ่งทับหนึ่ง นะคะ ออกสอบเรื่องกระษัยท้นและยารักษากระษัยทั้งหมด สำหรับอาการของกระษัยท้น สรุปให้สั้นๆก็คือเกิดเพื่อบริโภคอาหาร ถ้ากินแล้วจะเป็นคล้ายกับกรดไหลย้อนค่ะถัดไปในปี สองห้าห้าเก้า ออกสอบเรื่องกระษัยรากและยารักษากระษัยทั้งหมด สำหรับกระษัยรากเกิดเพื่อลมร้องให้อาเจียนแต่ลมเปล่า ล่านอยู่ในท้องดังจ๊อกจ๊อก ตึงทั้งกายดุจเอาเชือกมารัด เจ็บจนร้องทั้งวันทั้งคืน ยังมีอีกโรคหนึ่งที่ควรจะจำไปด้วยกันเพราะมีคำว่าเชือก นั่นก็คือกระษัยเชือก แต่ลักษณะอาการแตกต่างกัน และกระษัยเชือกนี้ต้องนวดเสียก่อนเหมือนกับกระษัยเสียดนะคะ มาต่อกันที่ปี สองห้าห้าแปดทับสอง ออกสอบเรื่องกระษัยลม และยารักษากระษัยทั้งหมด สำหรับกระษัยลมเกิดเพื่อลมหกจำพวก คือธาตุลมทั้งหกกอง หรือชกาลวายโยนั่นเองนะคะ ท้ายสุดในปี สองห้าห้าแปดทับหนึ่ง ออกสอบเรื่องกระษัยเสียดและยา ข้อนี้ก็ไม่มีรายละเอียดว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ แต่อยากบอกว่าควรไปดูเรื่องยาทั้งสองที่เลยคือ ยาท้ายคัมภีร์นั้นๆ และยาเฉพาะโรค เพราะโจทย์อาจจะระบุให้ตอบยาจากที่แหล่งไหน แนวสอบคัมภีร์กระษัยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับรีวิวข้อสอบอีกในครั้งหน้า ขอบคุณที่รับฟังค่ะ